สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะฮะจะมาพูดถึงเรื่องคนมีองค์นะฮะที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่าเรามีองค์อะไรเรามีเทวดาอะไรมีเทพองค์ไหนนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยรบกวนกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่ผมจะนำมาเล่านะฮะแล้วก็มีประโยชน์ แนะนำให้เรานำไปทำเองได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับก็คือ เรื่องคนมีองค์เนี่ยหลายๆคนบอกรู้ว่าฉันอยากจะรู้ว่าฉันมีองค์เทพอะไรเราจะพิสูจน์ได้อย่างไรเรามีองค์เทวดาอะไรคุ้มครองเราจะรู้ได้อย่างไรทุกคนมีเทวดาคุ้มครองหรือเปล่าผมขอตอบเลยว่าทุกคนมีเทวดาคุ้มครองเพราะว่าเราทุกคนนะเราเคยเกิดมาหลายชาติละแล้วในการที่เราเกิดมาหลายชาติเนี่ยก็ได้ชาติใดชาติหนึ่งที่เราเคยไปทำความดีหรือมีบุญคุณกับใครก็ตามที่เคยสนิทชิดเชื้อกับเราดูแลเราคุ้มช่วยเหลือเราเราก็ช่วยเหลือเขาตอบอะไรเงี้ยเมื่อคนเหล่านั้นเมื่อเขาตายแล้วบางทีก็กลายเป็นเทพเทวดาแล้วเขายังไม่ถึงเวลาที่เกิดแต่เราลงมาเกิดก่อนดังนั้นเหมือนกับว่าเราเคยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเขาเนี่ยเมื่อเขารู้ว่าเรามาเกิดแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่เขามีโอกาสที่จะตอบแทนบุญคุณเราเขาก็มาช่วยเหลือเรา อันเนี้ยพวกเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นเทวดาที่คอยช่วยเหลือเราเป็นบางครั้งบางคราวแต่หลายคนเขาอยากรู้เนี่ย คืออยากรู้ว่าเราอ่ะมีเทวดาองค์ใหญ่ๆที่มีคนรู้จักเยอะๆเนี่ยคุ้มครองเราหรือเปล่าเพื่ออะไรทำไมหลายคนที่อยากจะรู้ว่ามีเทวดาคุ้มครองหรือว่าเรามีองค์หรือเปล่าเหมือนผมเมื่อก่อนผมก็อยากรู้ว่าผมมีองค์หรือเปล่าที่คนก็ชอบทักเวลาไปที่นู่นที่นี่คนที่มีองค์หรือคนที่มีไปตามตำหนักเวลาเขาเราไปเนี่ยเขาจะต้องทักเธอมีองค์เธอมีองค์เธอมีองค์ดังนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวเนี้ยสมัยเนี่ยทุกคนมีองค์หมดเลย เวลาไปตำหนักที่มีองค์หมดเลยเพื่ออะไรเพราะเดี๋ยวนี้มันก็เหมือนกับว่าถ้าเธอมีองค์เธอต้องรับขันนะทำค่าขัน 3,900 4,900 5,900 แล้วแต่ขัน5ขัน9อะไรเงี้ยให้รับขันเพื่อเป็นอะไรรายได้อะไรก็ว่าไปแต่ละหลายสถานที่ซึ่งผมไม่สนับสนุนการรับขันของแต่ละคนนะฮะคือใครอยากจะรับก็รับไป แต่ตัวผมเองเนี่ย ผม จะแนะนำคนที่รู้จักว่าเราไม่จำเป็นต้องรับขันหรอกเพราะขันเรามีอยู่แล้วขัน5เรามีอยู่แล้วแล้วไม่จำเป็นต้องไปรับให้ใครรับขันเรา ก็คือการที่รับขันหมายถึงว่าเรามอบ สังขารขันเราเนี่ยยกให้เทวดาให้กับเทพองค์ใดองค์หนึ่งที่เขาพูดเขาบอกเพื่อดูแลปกปักรักษาร่างกายสังขารเราควบคุมสังขารเราก็หลายคนบอกว่าจะทำให้เรารวยให้เราชีวิตดีขึ้นคือเทวดาเนี่ยถามว่าถ้าเกิดมีบุญสัมพันธ์กับเราแล้วเนี่ย ท่านสามารถจะช่วยเราชีวิตดีขึ้นรวยขึ้นได้ไหมช่วยได้ฮะอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเทวดาต้องการให้เราสร้างบุญบารมีให้กับท่านด้วยและท่านก็จะตอบแทนมาเป็นสิ่งต่างๆที่เราเหนือความคาดหมายแก่ตัวเราซึ่งบางทีอาจจะเป็นบุญกุศลของเราบวกกับบารมีของท่านมาประสานให้เราได้ผลดีๆอะไรในชีวิตแบบแปลกๆถูกรางวัลใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งหรืออะไรมีโชคมีลาภการงานรุ่งเรืองแบบแปลกๆดังนั้นเนี่ยวันเนี้ยเราอยากจะรู้ว่าเราอ่ะจะมีองค์มีเทพอะไรเนี่ย เรารู้ได้ด้วยวิธีไหน วันนี้ผมจะมาบอกเป็นวิธีง่ายๆครับขั้นแรกเนี่ยเราอยากจะรู้ขั้นแรกก่อนว่า ซึ่งวิธีอันแรกเนี่ยทุกคนมีหรือไม่มีมันไม่ใช่สาระสำคัญ แต่จะบอกให้ฟังว่ามันเป็นวิธีหนึ่งถามว่าเราจะรู้ได้ไง ก็คือให้ดูที่มือสองข้างก่อนครับ คืออย่างเงี้ยให้เราดูมือสองข้างก่อนว่า ตัวมือเราเนี่ยโอเค มีเส้นวาสนาขึ้นไป และมีเส้นมาตัดเป็นกากบาทหรือเปล่า ทั้งสองข้างแล้วก็ไปดูว่ามีเส้นวาสนาขึ้นไป เนี่ยนะฮะแล้วก็มีมาตัดกากบาทกลางฝ่ามือหรือเปล่า ถ้าเป็น ไม่ได้มีเส้นไม่ตรงขึ้นมาจากเส้นวาสนา แต่ว่ามีกากบาท อันนี้ถามว่าได้ไหมมันยังไม่ชัด แต่ต้องขึ้นจากเส้นวาสนาขึ้นไปแล้วก็ตัด อันเนี้ยมันหมายถึงว่าคุณมีบุญวาสนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณ ได้มีอะไรพิเศษ ลงมาเกิด แต่ถามความคิดผมแล้วเนี่ย ถามว่าไอ้อะไรพิเศษมาเกิดกากบาทเนี่ยมันดีเดอะไรเหมือนในหลายๆคลิปที่บอกว่าถ้ามีกากบาทกลางฝ่ามือมียานพิเศษ เหมือนเป็นครูบาอาจารย์ เป็นเจ้าอาวาสเป็นอะไรพวกเนี้ย โอเค คือจริงอย่างนั้นไหมมันก็มีส่วนจริงครับ อันนี้ผมก็บอกเลยส่วนจริง แต่ถามว่าการที่เรามีแล้วมันมีข้อดีอะไร คือมันเป็นทำให้เราเป็นคนที่ชอบศึกษา การที่มีกาบาทเนี่ยมันหมายถึงว่าเราชอบศึกษาหาความรู้อะไรที่แปลกๆที่ลึกลับ หรืออะไรที่เหมือนกับว่าเหนือธรรมชาติ อันนึงนะฮะมันไม่ได้แล้วสองสิ่งที่ผมรู้สึกว่าบางทีมันให้เรารับรู้อะไรแบบแปลกๆแต่คนก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะเป็นบางคนกากบาทกลางฝ่ามือก็มี แต่ไม่ได้สามารถจะรับรู้อะไรพิเศษหลายๆเหมือนหลายๆคน มันไม่ใช่เป็นเพราะว่ากากบาทกลางฝ่ามือแล้วมีแล้วจะเป็นผู้พิเศษมันไม่ใช่ แต่ผมมองว่าการที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันเหมือนกับเราอ่ะถูกเลือกมาถูกลิขิตมาให้มาทำอะไรบางอย่าง และมันเหมือนกับเป็นการที่เราอ่ะจะต้องเหมือนกับพูดตรงๆนะเหมือนโดนลงโทษอ่ะผมพูดตรงๆการที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเหมือนโดนลงโทษเลย ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมมีกากบาทกลางฝ่ามือสองข้างแล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นผู้พิเศษ ผมรู้สึกเหมือนโดนลงโทษ ถามว่าทำไมถึงบอกรู้สึกว่าโดนเหมือนโดนลงโทษ เหมือนกับว่าผมจะต้องลงมาแล้วผมจะต้องมานั่งสอบอะทดสอบชีวิตอะ ทุกครั้งคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย ผมบอกเลยนะ ชีวิตต้องเจออุปสรรคทุกครั้งเลยเวลาจะทำอะไร คุณจะต้องเจออุปสรรค เจอปัญหา ให้คุณแก้ ให้คุณข้ามไปทีละบททีละบททีละบท ตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่เกิดแล้ว โอเค คุณมีกากบาทฝ่ามือ คุณเวลาคุณจะทำอะไร คุณจะต้องเจอปัญหาเรื่องนี้ แล้วคุณก็ผ่านมัน คุณเจอปัญหาเรื่องนี้ก็คุณก็ผ่านมัน เหมือนถ้าพูดอีกอันนึงก็บอกว่าเหมือนกับโอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทดสอบบารมีเธอว่าเธอสามารถจะผ่านไปได้ไหม เพื่อเธอจะได้เป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่ ซึ่ง ผมบอกเลยว่า คนบางคนที่มีเส้นวาสนาอย่างเดียวไม่ต้องมีการเป็นกากบาทอ่ะผมบอกว่าน่าอิจฉามากกว่าชีวิตคุณทำอะไรราบรื่นคุณสบายคุณมีแต่ความสุขคุณมีเงินมีทองผมว่ามันดูดีกว่าการที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออ่ะเพราะว่าอะไรคือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย ถ้าทำอะไรผิดทำอะไรผิดศีลนะทำไม่ดีนะ คุณจะรับผลกรรมทันทีเลยในตอนนั้นเลยในชาตินั้นเลยในไม่กี่เดือนไม่กี่วันนั้นเลย แล้วก็อันนึงก็คือถ้าคุณทำผิดทำชั่ว คุณจะได้รับผลกรรมเป็น2เท่า3เท่า4เท่า5เท่า10เท่าตามกรรมใหญ่ๆแต่ละกรรมยิ่งกรรมถ้าคุณทำหนักมาก ทำสิ่งที่ไม่ดีทำชั่วมากนะ คุณจะได้รับกรรมหนักมากคุณทำชั่วน้อยคุณก็จะได้รับกรรมน้อยแต่มันก็ทันทีซึ่งผมถามหน่อยว่า มันไม่ดีแต่มันเป็นการเหมือนเราโดนบังคับ บังคับอะไรบังคับให้เราไม่คิดชั่วทำชั่วทำไม่ดีซึ่งมันก็เป็นข้อดีถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนทำดีอยู่แล้วเราไม่ได้ทำบาปทำชั่วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดอะไรแต่ที่ผมรู้สึกบอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือคุณทำอะไรคุณจะต้องยากกว่าคนอื่นน่ะ นึกออกไหมเหมือนคุณเวลาคุณใช้ชีวิตคุณจะต้องเจออะไรที่หนักกว่าคนอื่น เขาจะให้คุณทดสอบข้อสอบเวลาคุณจะสอบข้อสอบอะถ้าเป็นคนอื่นโอเคข้อสอบปกติแต่ถ้าไปถึงคุณเขาจะทดสอบข้อสอบคุณยากอะนี่นึกออกไหม มันก็เลยทำให้บางทีถ้าคุณต้องอดทนคนที่มีกากบาทฝ่ามือต้องอดทนต้องแบบพยายามฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างอะแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่กว่าจะผ่านอะเหมือนคุณต้องเหนื่อยผ่านด่านยากกว่าคนอื่นอะอย่างนี้ดีกว่าอ่ะโอเคข้อนี้ไปข้อ2ก็คือให้คุณเอาโต๊ะไปโต๊ะเล็กๆไปตั้งกลางแจ้งแล้วปูผ้าขาวแล้วไปซื้อบายศรีปากชามมาคู่หนึ่งแล้วก็ซื้อพานใบใหม่ก็ได้ แล้วก็ซื้อธูปเทียนแพพวงมาลัยแล้วก็น้ำเปล่า1แก้วแล้วหรือจะซื้อผลไม้เพิ่มก็แล้วแต่ตามสะดวกผลไม้5อย่าง9อย่างตามสะดวก แล้วคุณก็ตั้งโต๊ะกลางแจ้งแล้วคุณก็จุด16ดอกสวดนะโม3จบเสร็จปุ๊บคุณก็ สวดเชิญชุมนุมเทวดาพอสวดชุมนุมเทวดาเสร็จแล้วสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุมหากาก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ บอกว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอเทพเทวดาทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเทวดาที่คุ้มครองอยู่ในกายสังขารข้าพเจ้าอยู่ในตัวข้าพเจ้าโปรดได้แสดงให้ข้าพเจ้ารับรู้ด้วยเถิดว่าตัวข้าพเจ้ามีเทพเทวดา องค์ใดดูแลปกปักรักษาคุ้มครองโปรดให้ข้าพเจ้าได้สื่อสัมผัสได้กับเทพเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าหรือเทพองค์นั้นโปรดมาแสดงตัวให้ข้าพเจ้าได้รับรู้เพื่อข้าพเจ้าจะได้ กราบสักการะบูชาสร้างบารมีถวายท่านให้ท่านมีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป หรือเราจะขอพรอะไรต่อตอนนี้เราพูดต่อได้ตามสะดวกแล้วก็ปักธูป ในตรงหน้าโต๊ะที่เราวางพิธีวางของนะฮะวางบายศรี หลังจากนั้น พอเราตั้งพิธีเสร็จเรียบร้อยพอธูปหมดเราก็เก็บ แล้วเรามาดูว่าทุกครั้งแต่เราพอเราจุดธูปที่ทำวิธีนี้แล้วนะอย่างน้อยๆนะเราก็ควรจะนั่งสมาธิสวดมนต์บ้างตอนกลางคืน อย่างน้อยๆเนี่ยวันเว้นวัน 2-3 วันครั้งด้วยเพื่ออะไรเพื่ออย่างนี้ฮะคือเทวดาเนี่ยท่านชอบคนที่ปฏิบัติดีสวดมนต์นั่งสมาธิ ดังนั้นเมื่อเราไปบอกแล้วว่าเราอยากจะรับรู้อยากสัมผัสได้อยากจะรู้ว่าเรามีเทพองค์ใดเทวดาแต่ละองค์เนี่ย ที่เขาดูแลเราเขาจะพิสูจน์เราเองทดสอบเลยว่า ท่านควรที่จะมาบอกเราไหมให้เรารู้ว่าเรามี ท่านดูแลคุ้มครองไหมเพราะว่าอะไรเพราะบางคนเนี่ยพอรู้ว่ามีเทพองค์ใดคุ้มครองแล้วเนี่ยหลงตัวเองหลงงมงายไปและชีวิตมันกลับไม่ได้เจริญรุ่งเรืองไม่ได้อะไรดีขึ้นมันกลายเป็นว่าหลงแล้วมันก็เข้ารกเข้าโพงไปกลายเป็นพวกเหมือนกับคนที่เป็นเหมือนกับมีองค์ตำหนักร่างทรงไปเลยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นหรือปฏิบัติธรรมหรือทำดีมากสร้างบุญกุศลมากขึ้นดังนั้นท่านก็จะดูว่าคนเนี้ยควรจะบอกหรือยังเขาได้ปฏิบัติธรรมะสวดมนต์นั่งสมาธิจนควรจะรับรู้ว่าเขามีองค์เทพมีท่านดูแลคุ้มครองหรือยังเพื่อจะได้ยิ่งสร้างบารมีขึ้นไปอีก 2พอเราทำสมาธิสวดมนต์เรียบร้อยแล้วเราให้เราสังเกตว่าเวลาเราไปวัดหรือไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเรามีความรู้สึกอยากจะเข้าไปไหว้เทพองค์นี้หรือเวลาเรามองที่เทพองค์นี้แล้วรู้สึกแปลกๆอบอุ่นขนลุกรู้สึกรักรู้สึกอยากจะเข้าไปกราบรู้สึกอยากจะเข้าไปขอพรรู้สึกว่าทำไมชอบรูปภาพของท่านชอบรูปปั้นของท่านจังเลยและอยู่ดีๆก็จะมีคนเอาเทพเอาอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือรูปภาพเกี่ยวกับท่านองค์นั้นมาให้เราบ่อยๆอันนี้นะฮะก็รู้สึกให้เราสังเกตไว้ก่อนเลยว่ามันมีอาจจะเป็นไปเทพองค์นี้เป็นท่านองค์นี้ สามก็คือ เราฝันถึงบางทีเราไม่ได้คิดอะไรเลยแต่บางทีเราฝันถึงว่าฝันแล้วว่าเราได้ไปกราบไหว้ท่านเราได้ไปหาท่านท่านมาหาเราหรืออะไรอย่างนี้แต่เรื่องฝันนี้อันนี้ไม่ได้ 100% ไม่แน่บางคนไม่ได้ฝันแต่ว่าท่านมาบอกเองว่าบอกมาสื่อเองยังไงมาสื่อเองจากว่าบางทีเรานั่งสมาธิสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วบางทีจิต ไปนึกถึงเทพองค์นั้นโดยบังเอิญแล้วมันก็จะนึกถึงปุ๊บอยู่บ่อยๆนึกถึงอยู่บ่อยๆนึกถึงอยู่บ่อยๆเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเวลาเราไปวัดไปสถานที่ต่างๆจะรู้สึกเลยว่า บางทีเราไม่รู้หรอกว่าที่ตรงนี้มีเทพองค์นี้แต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเดินไปตรงนี้แล้วพอเราเดินไปแล้วไปเจอเทพองค์นี้เป็นเทพองค์นี้เป็นท่านนี้อันนี้ให้เรานึกไว้เลยโอเคพอเรารู้แล้วว่ามันมีเทพองค์ใดละหลังจากนั้นให้เราพิสูจน์อย่างนี้พอเรารู้แล้วนะฮะรู้สึกว่าเราเจอบ่อยๆละให้จุดธูปกลางแจ้ง16ดอก เราไปหาคาถาในเว็บไซต์ว่าคาถาของเทพองค์นี้คืออะไรเราจุดธูป6ดอกแล้วสวดคำนวณเทวดาแล้ว แล้วก็สวดคาถาเทพของเทพองค์นั้น แล้วเราก็บอกว่า ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอชมบารมีขององค์เทพนี้นี้ที่ได้ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้รับรู้ว่า เทพองค์นี้ว่าท่านเนี่ย ชื่อเทพอะไรก็บอกไป ได้คุ้มครองและประทานพรโชคลาภให้ข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าได้รับรู้ด้วยเถิดว่าท่านดูแลปกปักรักษาและช่วยเหลือให้โชคให้ลาภให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเถิดอะไรก็ว่าไปเราก็บอกว่าเราขอ ชมบารมีท่าน เราไม่อย่าไปบอกพิสูจน์นะแต่ขอชมบารมีท่าน แล้วเราก็ปักหลังจากนั้นเราก็ดูผลว่าชีวิตเราอะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น จากที่ไม่เคยดีก็ดีจากไม่เคยมีโชคมีลาภก็มีสิ่งที่เราเคยปรารถนาบางทีเราแค่คิด เรายังไม่ต้องจุดธูปขอใครเลยนะบางทีเราแค่คิดว่าเราอยากจะได้สิ่งนี้เราอยากจะทำสิ่งนี้แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแค่คิดอ่ะ อยู่ดีๆมันได้อ่ะผมบอกเลยมันแปลกผมบอกเลยผมเจอกับตัวเองหลายหลายอย่างแล้วฮะก็คือแต่ผมบอกเลยว่าพอเรารู้ว่าเรามีเทพองค์ใดแล้วเนี่ย ขอให้ นั่งสมาธิสวดมนต์บ่อยๆสร้างบุญบารมีบ่อยๆสร้างบุญบารมีด้วยตัวเองไม่ต้องไปฝากใครทำถ้าเป็นไปได้แต่นอกจากบุญใหญ่นะอย่างเช่นเขาสร้างโบสถ์สร้างวิหารกฐินอะไรเงี้ยเราเป็นเจ้าภาพเองไม่ได้นะเราก็ร่วมกับเขาแต่ถ้าบุญเล็กๆน้อยๆใส่บาตรทำสังฆทานปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือทำบริจาคโลงอะไรเงี้ย ผมอยากให้เราไปทำด้วยตัวเองเพราะว่าผมอยากจะให้เราได้สร้างบารมีด้วยตัวเองก็เดินทางไปมันเป็นการว่าเราตั้งใจจะทำ ตั้งใจที่จะเขียนชื่อตั้งใจที่จะไปอธิษฐาน ด้วยตัวเองอันเนี้ยคือมันเป็นการสร้างบารมีก็อยากจะให้สร้างบุญบารมีด้วยตัวเองนึกออกไหมมันจะมีความภูมิใจมีความปิติผมต้องการให้เราปิติในบุญตรงนั้นถึงอยากจะให้ไปทำเอง เหมือนเวลาเราไปปล่อยปลาเองเราไปบริจาคเองเมื่อเราไปติดป้ายไปอธิษฐานเราทำเรารู้สึกว่าเราอะปิติไปเห็นภาพต่างๆเราปิติเราดีใจ โอเควันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าเนี่ยฮะก็ สนับสนุนรายการโดยเทียนหอมชันเดลนะฮะเทียนหอมละมุนที่ปลอดภัยต่อสุขภาพเป็นเทียนหอมไร้ควันนะครับก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของผมด้วยนะครับช่วยเหลือผมด้วยโอเคก็ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็ จบเพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์ ก็โปรดติดตามแล้วรับชมด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปร่ำรวยมีเงินมีทองขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับสาธุครับ